สุดท้ายครับขออนุญาตเชิญอาจารย์จตุพรนะครับรองผู้จัดการมูลนิธินะครับ กล่าวคำขอบคุณแล้วก็ให้กำลังใจคุณครูทุกท่านหน่อยครับเชิญครับอาจารย์จตุพรครับ
สวัสดีสวัสดีคุณครูทุกท่านนะคะในนามของมูลนิธินะคะมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสเอ่อได้ร่วมเสวนาได้ร่วมรับฟังเสวนาในวันนี้นะคะ รู้สึกภาคภูมิใจที่มีคุณครูที่ที่ได้ทุ่มเทเสียสละนะคะประสบการณ์มีคุณค่าให้กับนักเรียนอาชีวะนะคะ สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งก็คือทุกท่านเนี่ยนอกจากได้ สั่งสอนในเรื่องความรู้ทางทางฝีมือแล้วนะคะยังได้ตระหนักถึงเรื่องคุณธรรมที่ทุกท่านได้ได้บอกว่าก่อนจะสอนก็จะมีการพูดถึงเรื่องคุณธรรมอะไรเงี้ยนะคะก็ซึ่งเป็นสิ่งที่ที่สำคัญในการที่จะเขาจะได้นำไปปรับใช้ในการใช้ชีวิตในการประกอบอาชีพของเขาต่อๆไปนะคะ เออรู้สึกว่าไม่ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในในระดับชั้นไหนนะคะถ้าได้ฟัง เอ่อเสวนา การเสวนาในวันนี้นะคะน่าจะมีแรงบันดาลใจที่อยากจะเข้ามาเป็นนักเรียนอาชีวะนะคะ เอ่อรู้สึก ตัวเองไม่พ้นจากการเป็นนักเรียนมานานแสนนานแล้วพอรู้สึกยังอยากจะกลับมาเป็นนักเรียนอาชีวะที่มีคุณครูที่ที่รู้สึกมีความประทับใจเป็นอย่างยิ่งในวันนี้นะคะในนามของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีนะคะขอขอบคุณคุณครูทุกท่านแล้วก็ ผู้เข้าร่วมเสวนาในวันนี้ทุกๆท่านนะคะและหวังว่า คุณครูทุกท่านจะได้ มีโอกาสที่มีเวทีอย่างนี้ที่จะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็ นำความรู้ประสบการณ์ทั้งหลายนะคะมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เผยแพร่ให้กับเพื่อนครูทุกๆท่านได้รับทราบแล้วก็นำไปปรับใช้ต่อไปนะคะขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์จตุพรมากครับ